ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับปลาเค็มก็แล้วแต่จะหาได้ตามชอบเลยนะครับแต่วันนี้ใช้ปลาอินทรีเค็ม นี่นะครับจัดจานเหมือนกับปลาเค็มทรงเครื่อง ปลาเค็มนี่ก็จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับนี่ก็ซื้อมา แบบนี้เลยนะครับก็จะใช้คะน้าจะเป็นคะน้าจิ๋วแบบนี้ ปลาอินทรีเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไปทอดก่อน มาทอดเลยดีกว่า นี่นะครับใส่ไปแล้วก็คึงกระทะ ให้น้ำมันเขาร้อนอย่างทั่วถึง โอเค เสร็จแล้วใส่เลย นี่นะครับทอดด้วยไฟอ่อน เดี๋ยวทอดไฟแรงนะครับเดี๋ยว ปลาเขาจะแตก คะน้าเล็กนะครับก็จะใช้แต่ก้านคะน้า หั่นเป็นท่อนๆ เล็กๆแบบนี้ ติดใบนิดนึงโอเค ปลาเค็มนะครับก็ แกะเอาแต่เนื้อแน่แบบนี้ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะยี แบบนี้นะครับเอาไปทำข้าวผัด โอเคเสร็จแล้วเราก็จะชิมก่อนนะครับว่าความเค็มของปลาเนี่ย เขามีขนาดเท่าไหร่ เค็ม เอาปลาเนี่ยมาไว้กับข้าวเลยเดี๋ยวเราจะผัดพร้อมกัน นี่นะครับ ความเค็มของปลานี่ก็เดี๋ยวก็จะกลมกล่อมนะครับกับข้าวนี่แหละแต่ข้าวนี่ก็เดี๋ยวก็จะปรุงเพิ่มด้วยไม่ใช่ว่าเอาความเค็มปลาอย่างเดียว การผัดข้าวนี่ก็จะใช้กระทะใบเดิมนะครับที่ว่าไม่ต้องล้างใส่น้ำมันลงไป นี่นะครับการใช้กระทะใบเดิมโดยที่ไม่ต้องล้างเนี่ยก็คือกระทะที่ทอดปลาก็คือจะมีกลิ่นของปลาเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในน้ำมันนี้อีกนะครับก็คือจะข้าวก็จะหอมเลยแหละว่าง่ายๆอ่ะใส่เลยดีกว่ากระเทียมสับ กระเทียมเนี่ยก็จะใส่ไปพร้อมๆกับคะน้า จะสุกยากเราก็จะผัดก่อนเพราะว่าเรามาทั้งก้านเลย นี่แบบนี้ นี่นะครับก็มีการกระเด้งกระดอนอะไรกันบ้างเสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ ไข่นี่ก็จะผัดให้สุกไปเลยนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับข้าวกับปลาใส่หมดพร้อมกันเลย การปรุงรสก็ไม่ต้องเยอะนะครับก็ใช้ ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยพอ โอเค น้ำตาล ปรุงเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าปลาเราก็เค็มอยู่แล้ว ใส่ไปเพื่อให้ ข้าวเนี่ยมีรสชาตินิดหน่อย แต่มีรสชาติเยอะๆเดี๋ยวจะเค็มใหญ่ ตอนจบนี่ก็เร่งไฟแรงนะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยหอมกลิ่นกระทะ โอเคพอ หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย มะนาวข้าวผัดคะน้าปลาเค็มขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ บีบมะนาวหมดเลย เพื่อความเปรี้ยว เสร็จแล้วคลุกเคล้า นี่ครับเอาพริกมาด้วยนี่ หอมแดงมาด้วยตัวจะน้อยไปด้วยนะเนี่ย ปลาเค็มเนี่ยถ้าเกิดเราเจอเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ตัดทอนเป็นชิ้นเล็กด้วยนะครับเพราะว่าชิ้นใหญ่ก็เดี๋ยวจะเค็ม คะน้านี่ก็จะใช้ทั้งก้านทั้งใบก็แล้วแต่เลยนะครับตามชอบ ไม่มีกฎกติกานะครับ